รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกับครูอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาภาษาไทยกับครูไอติมนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เราจะเรียนกันในเรื่องของคำกริยา ความหมายของคำกริยาและชนิดของคำกริยานะครับ พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ สำหรับคำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการของคำนามหรือสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะครับ ซึ่งวันนี้ครูจะมีตัวอย่างคำที่เป็นคำกริยามาให้นักเรียนดูพอประมาณนะครับคำแรกเลยก็คือคำว่าวิ่ง ร้องเพลง ฟัง นอน เดิน กิน เป็นต้นนะครับ ถ้านักเรียนสังเกตคำเหล่านี้เนี่ยคำทุกคำเนี่ยจะล้วนเกี่ยวกับการกระทำนะครับ ต่อไป ชนิดที่1ก็คืออกรรมกริยาอกรรมกริยาเป็นแบบไหน มีคำว่าอะอยู่ข้างหน้าครูเคยบอกไปแล้วว่า ถ้ามีอะ แปลว่าไม่ แสดงว่าคำกริยานี้ จะไม่มีกรรมมารองรับนะครับ เพราะว่าคำกริยานี้เนี่ยมีใจความที่สมบูรณ์ในตัวของมันแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องมีกรรมเข้ามารองรับท้ายประโยคนะครับ ได้แก่คำว่าเดิน นั่ง ยืน บิน ตาย ง่วง ขัน หอม สะอาด ร้องไห้ แล้วก็อีกหลายๆคำนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างแรกก็คือฉันนั่ง แต่แม่ยืนไม่ต้องมีกรรมเข้ามารองรับนะครับ ต่อไปไก่ขันพร้อมๆกับหมาที่เห่า อีกประโยคนะครับ ฝนตก สักพักแดดออกนะครับ แสดงว่าคำเหล่านี้เนี่ย ไม่ต้องมีกรรมเข้ามารองรับเลยลองดูสักอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ แกงส้มหม้อนี้หอมจริงๆ คำกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมเข้ามารองรับ ถ้าเราจะ ดูกันง่ายๆ เช่นคำว่าฉันเดิน แม่นั่ง น้องร้องไห้ น้องเป็น ประธานร้องไห้เป็นคำ กริยา แล้วมีกรรมไหมครับประโยคนี้ ไม่มีกรรมแต่เราก็รู้แล้วว่าน้องเนี่ยร้องไห้แสดงว่ามันสมบูรณ์อยู่ในตัวของมันแล้วนะครับต่อไปชนิดที่2คือสกรรมกริยาสกรรมกริยาเป็นแบบไหนนั่นก็คือคำกริยาที่ไม่สมบูรณ์ในตัวเองแน่นอนว่าถ้ามันไม่สมบูรณ์ในตัวเองแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้ใจความของประโยคนั้นจำเป็นที่จะต้องมีกรรมหรือผู้ถูกกระทำเนี่ยเข้ามารองรับเช่นคำว่าถือคำว่าหุงตบให้แจกตัดมอบหรืออีกหลายๆคำนะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับเช่นคำว่าหนูทำ ถ้าครูบอกแค่ว่าหนูทำแล้วครูไม่ต่อ กรรมข้างหลังเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าประโยคนี้เนี่ยต้องการสื่อถึงอะไรหนูทำทำอะไรเราก็จะไม่รู้แต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดเรามีกรรมมารองรับเนี่ยก็จะกลายเป็นหนูทำข้อสอบไม่ได้ หรือสุริยาเตะ กระสอบทรายถ้าเตะเฉยๆเราไม่รู้ว่าเตะอะไรเตะฟุตบอลหรือว่าเตะอย่างอื่นแต่ถ้าครูใส่คำว่ากระสอบทรายเข้ามาแสดงว่าเราทราบแล้วว่าสุริยาเนี่ยเตะกระสอบทรายวิภาขอเบอร์โทรศัพท์หนุ่มๆตำรวจจับผู้ร้ายแม่ถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับคำที่ครูทำสีแดงเอาไว้นั่นก็คือเป็นคำกริยานะครับส่วนหลังคำกริยาเนี่ยก็จะเป็นกรรมเข้ามารองรับเพื่อที่จะทำให้ประโยคนั้นเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับต่อไปชนิดที่3ก็คือ วิกตัตถกริยาอาจจะออกเสียงยากสักหน่อยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับวิ กตัตถกริยา นะครับก็คือกริยาที่ต้องมี ส่วนเติมเต็มอาศัยส่วนเติมเต็มหรือ แปลอีกอย่างหนึ่งก็คือเรียกง่ายๆเลยว่ากริยาที่เปรียบเทียบคำกริยาเปรียบเทียบจำแค่นี้ว่าวิกตัตถกริยาก็คือกริยาเปรียบเทียบมีคำว่าอะไรบ้างมีคำว่าเป็น เหมือนคล้ายเท่าดุจเหมือน แล้วก็อีกหลายๆคำนะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับเช่นคำว่าบ้านคือวิมานของเราถ้าครูบอกว่าบ้านคือ เราก็ไม่รู้แสดงว่าเราต้องอาศัยส่วนเติมเต็มเข้ามาในท้ายประโยคนะครับต่อไปแดงหน้าคล้ายดำเป็นการเปรียบเทียบหน้าของแดงกับหน้าของดำเนี่ยมีความคล้ายกัน หรือรูปร่างเหมือนยักษ์รูปร่างเหมือนยักษ์แสดงว่า เหมือนเป็นการเปรียบเทียบเหมือนกันนะครับแสดงว่าเราเนี่ยจำง่ายๆว่าวิกัตถกริยาก็คือกริยา เปรียบเทียบ สักหนึ่งตัวอย่างนะครับอัฐิ แปลว่ากระดูกอัฐิแปลว่ากระดูกนะครับ ต่อไปชนิดสุดท้ายแล้วนะครับชนิดสุดท้ายก็คือ กริยานุเคราะห์หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากริยาช่วย เป็นอย่างไหนเป็นแบบไหนเรามาดูกันนะครับกริยาช่วยก็คือคำกริยาที่ทำให้กริยาหลัก มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นเช่นคำว่าควรถูกอาจจะ ต้องกำลังจงเป็นต้นมาดูตัวอย่างกันนะครับตัวอย่างแรกอาจจะ เขาอาจจะมาวันนี้เขาอาจจะมาวันนี้ถ้าครูตัดคำว่าอาจจะออกแสดงว่าเขามาวันนี้แน่นอนว่าเขาเนี่ยมาวันนี้แน่นอนแต่ถ้าครูใส่เข้าไปว่าเขาอาจจะมาวันนี้มีคำว่าอาจจะอยู่ แสดงว่าเขาจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้ ต่อไป ฉันกำลังถูบ้าน ฉันกำลังถูบ้านมีคำว่ากำลังเข้ามา แสดงว่าเข้ามาเป็น ส่วนขยายเนี่ยให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับต่อไปคำว่าควร นักเรียนควรทำการบ้านอันนี้ก็เหมือนกันถ้าครูเอาคำว่าควรออกนักเรียนทำการบ้านความหมายจะเปลี่ยนทันทีเลยก็คือณตอนนี้นักเรียนเนี่ยทำการบ้านอยู่ แต่ถ้าครูใส่คำว่าควรเข้าไปนักเรียนควรทำการบ้านเป็นการเสนอแนะเป็นการชี้แนะว่านักเรียนเนี่ยควรที่จะทำการบ้าน อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ เธอต้องไปโรงเรียน เธอต้องไปโรงเรียนครูเอาคำว่าต้องออก จะเหลือแค่ว่าเธอไปโรงเรียนความหมายเปลี่ยนไหมครับ ความหมายเปลี่ยนแน่นอนนะครับนั่นก็คือ เธอไปโรงเรียนแสดงว่าไปแน่นอนเขาไปโรงเรียนแล้วแต่พอครูใส่คำว่าต้องเข้าไปเธอต้องไปโรงเรียนตอนนี้เขาไปหรือยัง เขายังไม่ไปเมื่อใส่คำว่าต้องเข้าไปเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นการใช้ให้เขาเนี่ยไปโรงเรียน ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นชนิดของคำกริยาครับคราวนี้เรามาดูว่า ใบงานของเราวันนี้ครูจะให้ใบงานอะไรไปบ้าง แล้ว มีลักษณะยังไง แต่ครูแอบบอกนะครับว่าท้ายกิจกรรมวันนี้เนี่ยครูจะมี เกมเป็นเกมให้นักเรียนเนี่ยได้กดเข้าไปเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายไว้ท้ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูใบงานกันก่อนนะครับ ในส่วนของใบงานนะครับ ตอนที่1เนี่ยครูจะให้เป็น คำชนิดของคำกริยามานะครับ ก็คือมีอกรรมกริยาและสกรรมกริยา แล้วด้านบนของใบงานเนี่ยครูจะสรุปความรู้ รวบยอดเอาไว้นะครับว่าอกรรมกริยาคืออะไรตัวอย่างเป็นแบบไหนสกรรมกริยาคืออะไรแล้วมีตัวอย่างอะไรบ้าง แล้วให้นักเรียนเนี่ย แต่งประโยคนะครับ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเอาคำที่เป็นอกรรมกริยาและสกรรมกริยามาแต่งลงในช่องว่างที่ครูให้มาในแต่ละฝั่งเนี่ยให้ถูกต้อง ซึ่งในแต่ละฝั่งจะมีอยู่ทั้งหมด 6 ข้อด้วยกัน เช่นอกรรมกริยา ครูบอกไปแล้วว่าอกรรมก็คือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ เช่นคำว่าอะไรบ้างคำว่า นั่งคำว่าร้องไห้ เช่น ฉัน ร้องไห้ แล้วก็ส่วนคำอื่นๆที่เหลือนักเรียนก็หามาแต่งประโยคให้ถูกต้องและครบถ้วน ส่วนอกรรมกริยา ส่วนสกรรมนะครับสกรรมกริยาก็คือ กริยาที่ต้องมีกรรมเข้ามารองรับ เช่นคำว่า กิน คำว่า อ่าน ตัวอย่างนะครับพ่ออ่านหนังสือ พ่อก็คือประธานกริยาก็คืออ่านหนังสือก็คือกรรมมีกรรมเข้ามารองรับทำให้เรารู้ว่าพ่อเนี่ยกำลังอ่านหนังสือซึ่งอยู่ในประเภทของสกรรมกริยาเช่นเดียวกันนะครับให้นักเรียนเนี่ย นำมาแต่งเป็นประโยคให้ได้ทั้งหมด6ข้อด้วยกันนะครับส่วนในใบงานที่2ใบงานที่2ครูจะมีคำนะครับอยู่ในก้อนเมฆข้างบนนะครับมีอยู่ทั้งหมด12คำด้วยกัน12คำ12ข้อนะครับให้นักเรียนเลือกคำจากก้อนเมฆข้างบนนะครับมาเติมให้ถูกต้องเช่นข้อที่1ฉันจุดจุดจุดคุณครูที่โรงเรียนเราก็หาคำจากด้านบนเนี่ยลงมาเติมให้ได้ใจความที่สมบูรณ์แล้วก็ถูกต้องนะครับ มีอยู่ทั้งหมด12ข้อด้วยกันแล้วก็ที่สำคัญนักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่แล้วก็ห้องนะครับทุกครั้งนะครับหลังจากทำใบงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้านักเรียนเนี่ยไม่เขียนชื่อมาให้ครูครูก็จะไม่รู้ว่าใบงานใบนั้นเนี่ยเป็นของนักเรียนคนไหนนะครับ ครับในส่วนของกิจกรรมนะครับที่เป็นเกมนะครับให้นักเรียนได้เล่นกันนะครับในกิจกรรมนี้นะครับก็จะขึ้นหน้าแรกมาให้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อนักเรียนกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นเป็นหน้านี้ขึ้นมาให้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็เขียนชื่อของเราไปนะครับ เหมือนกับของครูครูก็จะเขียนว่าไอติมนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะกดสีฟ้าๆที่คำว่าเริ่มนะครับ เมื่อเรากดคำว่าเริ่มปุ๊บมันก็จะขึ้นไปสู่อีกหน้าหนึ่งนะครับ ขึ้นมาหน้านี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดที่สีฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วระบบมันก็จะเข้ามาที่หน้าแบบนี้นะครับคำจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของนักเรียนส่วนด้านบนคือเวลานะครับ คราวนี้จะมีชนิดของคำอยู่นั่นก็คืออกรรมกริยา สกรรมกริยา วิกะตัถกริยา และก็กริยานุเคราะห์นะครับ ให้นักเรียนเอาคำ20 คำนี้มาแบ่งให้ได้นะครับ เป็น ชนิดของคำละ 5 คำนะครับ หลังจากที่เราใส่ครบทั้ง 5 คำแล้วนะครับ นักเรียนก็จะเห็นปุ่มอยู่นะครับ ที่เป็นกดส่งคำตอบนะครับ แต่นักเรียนต้องทำให้ครบก่อนนะครับ ใส่ให้ครบนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะกดปุ่มที่เป็น ส่งคำตอบได้นะครับ เมื่อเรากดปุ่มส่งคำตอบแล้ว มันก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ ครับก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะขึ้นคะแนนมาให้เรานะครับ ว่าเนี่ยของครูนะครับได้ไป 20 เต็ม 20 นะครับ ส่วนเวลาใช้ไปทั้งหมด 50 วินะครับ เวลานี้จะขึ้นมาตอนที่เรากด จะนับตอนที่เรากดส่งด้วยนะครับ มันก็จะรวมให้ได้ 50 วินะครับ ส่วนข้างล่างจะมี leaderboard แสดงคำตอบแล้วก็เริ่มใหม่นะครับ เริ่มใหม่ก็คือเริ่มในตอนที่เราไม่พอใจคะแนนของเรานะครับ ไม่พอใจผลลัพธ์ของเรา แสดงคำตอบก็จะขึ้นเป็นเฉลยมานะครับว่า เฉลยที่ถูกต้องนะครับว่าแยกยังไงนะครับ ก็จะขึ้นมาให้เราดูนะครับว่าที่ถูกต้องเนี่ยเป็นแบบไหน ส่วน leaderboard คำว่า leaderboard คืออะไร leaderboard ก็คืออันดับของเรานะครับ ถ้าเรากดเข้าไปใน leaderboard ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนของครูนะครับ ครูเล่นไปก็คือ 20 วินะครับ อันนี้คือเวลาที่จริง43 วินะครับ คือเวลาที่จริง ๆ ของเรานะครับ ได้ 20 เต็มนะครับ 43 วินาทีก็จะขึ้นลำดับที่ 1 นะครับ ส่วนทั้งหมดนะครับมันจะเก็บได้ กี่คนนะครับ เราลองมาดูนะครับ จะเก็บได้ทั้งหมด 10 ลำดับนะครับ10 ลำดับ แสดงว่าจะมีท็อป 10 นะครับ ถ้าใครที่เล่นแล้วนะครับ ได้ เยอะๆนะครับ ก็จะขึ้นมาที่ 1 2 3 ไปจนถึง 10 นะครับ ถ้าใครเล่นได้น้อยก็จะลำดับก็จะตกลงไปครับ วันนี้นะครับเราก็ได้เรียนเกี่ยวกับคำกริยาไปแล้วนะครับ แล้วก็ครูได้อธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมที่เป็นเกมเป็นการเสริมความรู้ให้นักเรียนเนี่ยได้แยกนะครับว่าชนิด ของคำแต่ละชนิดเนี่ยมีคำว่าอะไรบ้างนักเรียนก็ ดึงประโยคนั้นนะคำเหล่านั้นเนี่ยมาใส่ไว้ให้ถูกต้องนะครับและนักเรียนสามารถดูคะแนนเหมือนที่ครูบอกเนี่ยได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นการทบทวนความรู้เป็นการทำกิจกรรมเพื่อที่ให้นักเรียนเนี่ยผ่อนคลายนะครับ ไม่รู้สึกเครียดจนเกินไปนะครับ แล้วเจอกับครูใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ